สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับกับ ภารกิจ อันมื้อนี้ก็ว่าสิมาเฮ็ดอันนี้ครับ มา ปรับดินให้กับแท่งน้ำครับพอดีเฮ็ดแท่งน้ำแล้วเดี๋ยวสิเคลียร์พื้นที่แล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งอันหน้างานคร่าวๆกันครับ ครับนี่ พวกนี้ครับตอนนี้เฮ็ดแท่งน้ำเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะมาเกลี่ยดินนะครับ เกลี่ยดินมาถมแถวนี้ให้มันเบิดอะครับ นี่แหละครับกระถมไปทั้งเบิด ที่ถมท่อ PVC กับไอ้สายไฟไว้ครับ ก็ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าไอ้ แล้วหน้าตาของไอ้งานนี่จะออกมาในรูปแบบใดครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องกะงานเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้างานกันคร่าวๆกันนะครับ กะหน้างานคร่าวๆกะถมไปเบิดแล้วครับ มันก็ เหลือเป็นพักแน่ละครับ มันบ่ทันกล้าเหยียบไปครับ เดี๋ยวท่อแตก แต่ว่าปัญหาใหญ่นี่ครับ ไป ฟังหุ่นไปเครื่องล้อแล้วครับ จักสิเฮ็ดจั่งไดครับ อยู่ ผู้เดียวพร้อม เดี๋ยวลองไปหาเอิ้นเขาเจ้ามาเบิ่งกันครับ เฮ้ย เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับ ครับพี่น้อง กะขึ้นได้แล้วเด้อครับ กะไคแน่อยู่ เอาไม้กับเอาหญ้ามาฮองขึ้นเอา เดี๋ยวมาเบิ่งฮอยกันครับ กะนี่แหละครับ กะบ่โดนเท่าใด ไคแน่อยู่ครับ เอา ไม้ฮอง ล้อแล้วก็เอาหญ้าครับ มา ให้มันเหยียบขึ้น กะหน้างานกะ คือสิบ่แล้วดอกเด้อครับมื้อนี้ กะ เอาส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวเหยียบลงอีกย้าน ไปเหยียบท่อแตกครับ ก็เลยเอาส่ำนี้ เดี๋ยวคันเหยียบท่อแตกอีก เดี๋ยวงานสิเข้าอีกครับ เดี๋ยวค่อยๆให้มันฝนตกลงให้มัน ยุบลงก่อนครับ จั่งสิมาเคลียร์พื้นที่ครับ กะ บักจอนกะพู้นครับ เอาไป จอดไว้ฮ่มแล้ว กะจั่งใดกะ มื้อนี้กะลาไปก่อนเด้อครับ กะเดี๋ยวไปหาเฮ็ดงานหม่องใหม่พู้นดอก กะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ FarmerBoy แหน่ กะลากันไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ